ว่าเราร้องคนที่จะไปซื้อที่
คือผมมองว่ากระบวนการมันยังไม่ได้ขับเคลื่อนนะครับ ถ้ามันมีวันที่สิบกระบวนการแต่ถ้าเราบอกว่าขออยู่ตรงนี้วันที่สิบมีการดำเนินการ แล้วบริษัทที่เขา
ทีนี้เขาเขาเข้ามาอธิบายบ้างแล้วใช่ไหมฮะว่า
เขามาแล้วเราประชาคมไปแล้วครั้งหนึ่งแล้ว
เพราะว่ามันไม่ผ่านแล้วก็ด้านผมโตเขาว่ามันไม่ผ่านแล้ว
หมู่หมู่อย่างหมู่เก้ากะอ๋อ วันนี้เขามาเรียกร้องเรียกร้องกับทางจังหวัดจะได้พ่อง
คนหนึ่งมามา
ว่าเราร้องคนที่จะไปซื้อที่
คือผมมองว่ากระบวนการมันยังไม่ได้ขับเคลื่อนนะครับ ถ้ามันมีวันที่สิบกระบวนการ
หมูแน่นอนสองก็คือว่า เพราะอย่างเพราะที่เขาเบาคืออย่างคือหนึ่งคือหนึ่งคือหนึ่งมันมีประชาคมไม่แล้วเขาเขาเบาไอ้นอก
คือว่า
ประชาประชาคมบานไม่ผ่านแล้วก็มีอย่างที่เขาสนใจที่ว่าทำไมถึงเบาอยากให้รู้เหตุผลของเขาตัวเอง
คืออย่างที่ผมเขียนป้ายไว้เนี่ยว่าผมมีผลกระทบตั้งหน้าไอ้เนาะ
เออคือเหตุผลคือ
อย่างแมงวันก็เป็นเชื้อโรคก็เลี้ยงกินเนาะเลี้ยงระบบน้ำ
เออ
อุปโภคบริโภค
อันนั้นอันนี้ตามหนังสือนี่นะเนาะเออกระทบผลกระทบสิ่งแวดล้อม
ทีนี้เขาเขาเข้ามาอธิบายบ้างแล้วใช่ไหมฮะว่า
เขามาแล้วเราประชาคมไปแล้วครั้งหนึ่งแล้ว
เพราะว่ามันไม่ผ่านแล้วก็ด้านผมโตเขาว่ามันไม่ผ่านแล้ว
อันวันนี้เขามาเรียกร้องกับทางจังหวัดเอ่อกรณีอย่างนะครับ
กรณีเรื่องอันบ่ฮือมีฟาร์มหมูนะเจ้า
แต่อันเอ่อเรื่องมันเกิดมาจากไหนนะครับ
คือว่าอันหมูตั้งนายหน้ากับหมูซีพีเพิ่นมาเลิกซื้อตีดินเนาะเจ้าเนาะ อ่าพอดีชาวบ้านเปิ่นก็บ่ฮู้นะเปิ่นว่าหามันจะมีความเจริญเข้าหมู่บ้านเปิ่นบ่ได้ฟังการที่ว่าประชาคมเตืออ่า ที่นี่เปิ่นก็ป้ากันว่าจะขายก็ขาย เพราะว่าเขาก็เป็นหนี้เป็นสินนักเพื่อเขาจะได้ใช้ใจในทางที่ว่าเป็นหนี้อ่าเปิ่นก็เลย จะซื้อขายกัน พอดีอ่าเวลานั้นมาประชาคมเปิ่นก็บอกว่าอันนั้นก็ดี อันนี้ก็ดีเปิ่นจะคือดีหมดแต่หมู่ชาวบ้านเปิ่นบ่พอแล้ว มันจะเกิดผลกระทบสู่หมู่บ้านเจ้าคือหนึ่งแมงมันก็นำเชื้อโรคมาเนาะแล้วก็สิ่งแวดล้อมของเขาเนี่ยมันก็เออถ้าให้ชาวบ้านเนี่ยเพิ่นอืมส่งกลิ่นเหม็นรบกวนแล้วก็เป็นโรคเครียดกัน แล้วก็แรงน้ำของตีนหญ้าไห่หญ้านามันก็จะแย่งไปเนาะ
อืมวันวันนี้เรามาเรียกร้องกับทางจังหวัดจะได้ครับ
ต้องการคือให้เปิ่นช่วยอันบอกให้มันมีเกิดขึ้นเจ้า
อืม
อยากจะจบวันนี้อะเจ้าบอกให้มันไม่มีแหมแล้ว
อัน ตีที่เปิ้นจะขายหรือว่าตีจะตั้งลงหมูนี่ตั้งตรงไหนอะ
อ๋อ
หมู่อย่าง
บ่ห่างจากบ้านเจ้าบ่ถึงกิโลเจ้า
เป็นเป็นเป็นหมู่ไหนหมู่บ้านไหน
เป็นเก้าทุ่งรวงทองเจ้า
อำเภอจุนนะครับเนาะ
เจ้า
อ๋อ อันหมู่ชาวบ้านที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบนี่ประมาณกี่หมู่บ้าน
โอ้ประมาณตำบลทุ่งรวงทองเกือบหมดอะเจ้าแล้วก็
อ่า
เจ้าบ้านตั้งอ่างทองเนาะ
อ๋อ
อ่าของตำบลทุ่งรวงทองสิ
ตำบลน่ะ
อ่าสามสี่หมู่บ้านเจ้าตั้งห้วยยิ้วก็ปะพีห้อง
อ่าครับ ครับที่เป็นตัวแทนนั่นปีสมาได้จื่อจื่ออย่างนะครับ
เจ้าปีสุพรรณเจ้า
เอาเอาชื่อชื่อแต่นางสุ
นางสุพรรณจวบศรี.